สวัสดีครับพี่น้องมื่อนี้พาพี่พี่น้องครับ มาอยู่ที่ งานผู้สูงอายุครับ งานผู้สูงอายุ อบตไทยชนะศึกนะครับ ผมอบตไทยชนะศึกนะครับ งานผู้สูงอายุครับ ผม จัดงานที่วัดแม่ทุเราในนะครับ ไปพี่พี่น้องไปชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ผม บรรยากาศอยู่ที่งานผู้สูงอายุนะครับ งานผู้สูงอายุนะครับผม มามาครับ มาหาเนื้อกินครับพี่ มาวัดกินข้าววัดคือเก่าครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับ โรงทานโรงทานครับ งานผู้สูงอายุครับผมทางนี้ครับ โรงทานงานผู้สูงอายุครับ โรงทานงานผู้สูงอายุครับ ตำบลไทยชนะศึกครับ มามาครับพี่น้องมา บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับ งานผู้สูงอายุครับผม หาแนวอยู่ในกินครับ เติมพลังครับ เติมพลังครับ หาแนวอยู่ในกินครับ อยู่ที่โรงทานนะครับ มากำลังลาบใหม่ๆแล้วครับ ตอนนี้กะละมังใหญ่ๆลาบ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  ลาบ กะละมังยักษ์ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ ผมอภิพน้องครับมาอยู่ที่งาน ผู้สูงอายุนะครับอบตไทยชนะศึกนะครับ ผมชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ งานผู้สูงอายุครับอบตไทยชนะศึกนะครับ ผม บรรยากาศครับ อยู่ที่ งานผู้สูงอายุนะครับ กินข้าวไปน้ำครับ มีเพลงครับกล่อมไปน้ำครับพร้อมพี่น้องบรรยากาศ อยู่ที่ งานนะครับ อบตไทยชนะศึกนะครับผม
แม่ใจบุญ จะต้นทุน
งานผู้สูงอายุครับ งานผู้สูงอายุ
จนต้องเสียใจร้องไห้จน
บรรยากาศ อีกหน่อยก็สิจับของขวัญของรางวัลครับผม
ได้ลูกอีก
บรรยากาศอยู่ที่วัดแม่ทุเรานะครับ งานผู้สูงอายุครับ
อ่า เดี๋ยวนี้นะคะ เข้าตอนกับ ได้กินแล้วเนาะ
งานผู้สูงอายุครับผม
ไอ้ที่มักเมื่อนเอากระเมื่อนไปก่อนแต่เดี๋ยวเขาจะจับฉลากแล้วเนาะ
งานผู้สูงอายุครับ
ใครที่ไม่อยู่
มาย่องกันครับผมสลับจังหวะกันครับผม
เขาก็จะตัดสิทธิ์ เนาะ ใครที่อยู่เขาก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลเนี่ยค่ะ
งานผู้สูงอายุครับอบต
เอาอย่าจับผู้หมดเลยเด้อ
ไทยชนะศึกครับ
นะคะจับผู้หมดเลย และของที่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ท่านนายกเตรียมจะมอบให้กับผู้สูงอายุ
สบตาหวานหวาน
ทุกท่าน
หัวใจ
จะมีอย่างต่างหาก
เจ็บเจ็บ
นะคะไม่ได้เกี่ยวกับของที่จับฉลากเนาะ
แม่ยอดหญิง ยามเธอยิ้มหยดใจจะทำชนะได้หอม
ไผ่มักม่วนกับไปทำบุญเลย
งานผู้สูงอายุครับผม
ำหน่อยทำหน่อยทำหน่อยเธอแม่น้องเย้า
ขั้นตอนนี้นะ
ใครว่าพี่จะมอมารุมมาเร้าให้
มาครับพี่น้องสงน้ำพระครับพี่น้อง
เราจะรดน้ำดำหัว
เจ้ารัก รู้หรือยังตะวัน
สงน้ำพระครับ
ผู้สูงอายุที่
หรือที่บ้าน
ผม
มีอายุเจ็ดสิบห้า
ยังมีผู้รอ
อยู่เย็นเป็นสุขครับสง
ปีขึ้นไป
ตามตาม
น้ำพระครับ
ตั้งแต่หมู่หนึ่งถึงหมู่สิบเอ็ด
ที่นี้จะตามไปตามไม่พอ เอาเธอนี่ละน้อง
ขอเรียนเชิญเรื่อง
สงน้ำพระครับพี่น้อง
เอาที่นี่ละน้องต้องวิ่งที่แม่
นี้เด้อประเด็นนี้ขอพนักงานผู้ใหญ่ช่วย
บรรยากาศครับงานผู้สูงอายุ
ตายตายตายซะแล้วต้องตายต้องตายแน่ๆ
จัดเก้าอี้ตักข้าวให้กัน จัดเก้าอี้เดี๋ยวให้ผู้สูงอายุที่มีอายุเจ็ดสิบห้าปี
ใครจะเลี้ยวจะแลจะเงอจะแงได้แค่มองตา
แล้วจะนั่งเตรียมรถ
เอ้ยน้อง
นะคะ
งานผู้สูงอายุครับผม จับจับจับ
ว่ายังไง แม่ใจโต ลอยโท อยู่ที่ไหน ถึงอาคนเดียวเจ้าน้องคงร้องไห้ แล้วใช่ไหมพระยำใจใหญ่จะเงินตัว ว่ายังไง แม่ใจกว้าง หมดหนทาง
เดี๋ยวจัดเธอกระกันนะผมมานะจังหวัดตะรุงกระกันเดี๋ยวจัดเธอกระกันนะหมอรถ
ทั่ว ถึงอาคนเดียวเนาะ
รถจะนายนะครับผมมาเดี๋ยวจัดเธอกระ
ตอนหัว
จัดไปครับ
กันนะผม
บอกพูดจะฟังให้ทีเนี่ยบ่า ใจแต่ว่าใจพี่เล็ก น้องตัวเล็กแต่ก็ทำใจใหญ่
จับจับจับเออ
รถเอ่ยรจนาเจ้าเกิดมาด้วยกุศลนาเป็นธิดาเท้าสามนเทพและดลละดอนจะนางละเสียงรักด้วยมาลัยให้ยอมโชมอง
จับจับจับเออ
ตา สามนหมดคตาแทบลงพาลงกลางดี จนยาแบ่งจันละเหยียบย้ำกันละจนดีตายละจนดีโปรดีไฟจึงไม่พ้นละบนกองฟอนเพราะความรักความหนักแน่ยอมประแพ้แน่ทุกหอนะรจนาแม่งามงอนละคุณสุดมองละทำมองงอน
งานผู้สูงอายุครับ
รจนาออกกระเบนละพระดิเรศมาทั้งสองเจ้างอเคาะกระบองเดินด้วยจอนละข้างเวียงจอละฟะโลกเป็นนักชมเดินยองยองอยู่ท้ายนครนะสองสุขสโมสรไม่เดือดร้อนด้วยเรื่องราว
จับจับจับ
จนยาแบ่งชั้นละเหยียบย้ำกระจนดีตายจนดีโปรดีไฟจึงไม่พ้นละบนกองฟอนเพราะความรักความหนักแน่ยอมประแพ้แน่ทุกคนรจนาแม่งามงอนตอนสุดท้ายสบายเลย
จับจับจับ เออ
จะกลับมามองคนจนเอ๋ยแม่คนงาม ไม่มีไม้ความความหมายมองก็ไม่กันนะ คนรวยคนจนโอ้ยมันคนละชั้นคุณค่าเหมือนไม้จีฟันไม่หันมามอยซ้ำมอยคนจนนะ จะกลับมามองคนจนเลยแม่คนเด่นนะ เจ้าน้ำเย็นแม่นาน้ำตาจันหล่น จะมองทำไมโอ้ยหลีกไปให้พ้นเพราะพี่นั้นมีคนจนละไม่เหมือนกับคนละบานกอดหลอกลวง
ลอตเตอรี่ให้เด้อ
ออกไปให้พ้นนะเดี๋ยวเกี่ยวละคนจนจะติด อยากเข้ามาชิดเดี๋ยวเกสรจะร่วงคนจนหน้าดำปล่อยไปตามตัวเพราะพี่ไม่ต้องมาห่วงนักร้องอย่างเกี้ยไม่มีอะไร จะให้สักพันนะสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันไม่มอง
สี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพัน
แม่ดิ้งดองน้องก็จนรับน้องไม่ได้ เหลือเพียงน้ำตาแล้วจะกลับมาทำไม คนจนไม่มีอะไรไปเป็นคนน้อยดิ้งดองดิ้งดองกว่า
เจ็บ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 
ดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดอง
เจ็บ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 
อ่ะคนดีของแม่เสนอผลงานเพลงกันแล้วกันนะผม น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่น้องต้องกับ
เจ็บเจ็บ
แต่ละแต่
แม่แบ่งไว้เสมอ
เอาฟอนฟอน
พี่อยากพูดจากับขวัญตาอย่าเมื่อได้เจอ พี่อยากพูดจา
ขวัญตาอย่าเมื่อได้จ้า
สุดท้ายน้องเกอเพราะแม่เธอคอยกีดกัน แม่น้องคงไม่ต้องการพี่ไปเป็นลูกเขยชั้นดีเพราะพี่มีเพียงแต่เสียงหวานหวาน
เจ็บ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 
ขับกล่อมบรรเลงร้องเพลงไปทางหวาน
ต้องเลงร้องเพลงกันทั้งวัน
เปรียบเป็นเช่นขอทานคงไม่ต้องการที่เป็นลูกเขย น้องคงเป็นคนดีของแม่ พี่คงจะแย่เพราะเธอและแม่ไม่ห่างกันเลยพี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเอ่ย
พี่อยากจะเตือนน้องนางเอาไว้หน่อยเออ
แม้ทำเฉยเมยเดี๋ยวไว้ลงเลยใครจะเหลียวแล
นั่นน่ะ
ถ้าน้องยังสงสารตัวพี่เลิกไปไหนๆกับแม่สักทีแล้วพี่จะได้สุขใจจริงแท้
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ตามมาแจ
ไม่ต้องกังวลแม่น้องไม่ต้องมาแจ
ไม่ใช่ จะไปคนนี้แม้นพ่อและแม่แก่ไม่ขัดขวาง
เออนั่น
จบจบเออ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีมีความสุขครับผม